กรรมทั้งมวลเริ่มจากมโนกรรมหรือความคิดอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกูรู้แล้วใครทำใครได้กรรมใครกรรมมันดังนั้นจงอย่าไปจำความเลวของใครมาใส่จิตใส่ใจของเราเลยเราทำความดี ชมใครจะชมหรือใครจะติบเราก็ยังไม่ควรรับหรือปฏิเสธเราควรที่จะนำมาคิดสอบสวนตัวของเราเองความสงสัยไม่มีทางจะสูญสิ้นไปด้วยการคิดการคาดคะเนการด้นเดารู้เท่าทันความคิดจงพิจารณาเอาเถิดจะบังเกิดดวงตาเห็นธรรม